พิชิตชื่นบานค้านหัวชนฝาไม่ใช่ทนายถุงขนมหิ้วเงินติดสินบนเจ้าหน้าที่การได้รับตั้งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีไม่ใช่การปลอบใจหลังพลาดเก้าอี้รัฐมนตรีรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งพร้อมส่งเด็จพี่ฟ้องสมชัยศรีสุทธิยากรนายพิชิตชื่นบานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเปิดความจริงที่ไม่เคยพูดกว่า สิบห้า ปีย้ำว่าการได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีไม่ใช่เป็นการปลอบใจหลังพลาดโอกาสหน้าองค์รัฐมนตรีในรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งพร้อมยืนยันว่าการตรวจสอบคุณสมบัตินั้นตนเองไม่ได้ขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีแต่เหตุที่ถอนตัวเนื่องจากให้รัฐบาลได้เดินหน้าทำงานให้เร็วที่สุดส่วนตัวต้องการใช้ความสามารถในการทำงานในการช่วยเหลือรัฐบาลและประเทศชาติทั้งนี้การมากล่าวหาตนถือว่ามากล่าวหาทางการเมืองเลยไม่โกรธเมื่อเราจะเข้าสู่การเมืองเราต้องพร้อมรับตนขอโอกาสทำงานและขอเอาผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกระบวนการคนไกลตรวจสอบมีเมื่อตนเองทำงานแล้วหากประพฤติผิดต่อตำแหน่งหน้าที่อย่างไรอยากให้พิสูจน์ตรงนั้นมากกว่านายพิชิตยังขอความเป็นธรรมหลังจากนี้ที่จะเข้ามาทำงานการเมืองพร้อมเปิดเผยความจริงในรอบ สิบห้า ปีนับตั้งแต่มีคดีการละเมิดอำนาจศาลเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขอยืนยันว่าไม่ใช่ทนายถุงขนมเนื่องจากไม่มีเหตุจูงใจในการนำเงินไปติดสินบนเจ้าหน้าที่ศาลซึ่งในคำสั่งศาลฎีกาก็ระบุว่าเป็นบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ตนเองหรือทีมทนายความของตนเองจึงไม่มีเหตุให้กระทำการตามที่กล่าวหาส่วนเรื่องเงินจำนวนสองล้านบาทที่ไปปรากฏอยู่ที่ศาลขอยืนยันต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระสยามเทวาธิราชตนเองไม่รู้เรื่องนี้ซึ่งหากรู้เรื่องนี้จะค้านหัวชนฝารวมทั้งแรงจูงใจว่าจะทำไปเพื่ออะไรซึ่งในวันนั้นตนเองคุยแนวทางการต่อสู้กับลูกความและไม่ได้ออกไปอยู่ข้างนอกซึ่งเรื่องนี้ตนมาทราบเรื่องในภายหลังคำสั่งที่ออกมาทั้งพนักงานสอบสวนก็มีคำสั่งไม่ฟ้องอัยการได้ตรวจสำนวนก็มีคำสั่งเด็ดขาดว่าไม่มีความผิดฐานให้สินบนนอกจากนี้นายพิชิตยังระบุว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์ในการอุทธรณ์เนื่องจากเหตุเกิดขึ้นที่ศาลฎีกาจึงไม่ได้มีโอกาสได้พิสูจน์ข้อเท็จจริงซึ่งเหตุทั้งหมดเกิดในศาลฎีกาถือเป็นข้อยุติแล้วจึงขอความเป็นธรรมให้ตนเองและขอความเป็นธรรมที่หลังจากนี้จะเดินหน้าในการนำความรู้ความสามารถในทางกฎหมายมาใช้ประโยชน์เพื่อประเทศชาติส่วนในอนาคตหากจะได้เป็นรัฐมนตรีหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของผู้ใหญ่และในวันนี้ที่บริเวณหน้าศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์เด็จพี่ผู้ได้รับมอบอำนาจจากนายพิชิตชื่นบานพร้อมนายโชคชัยอ่างแก้วทนายความได้เข้ายื่นฟ้องนายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.ต่อศาลอาญาในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบหก สามร้อยยี่สิบแปด จากกรณีที่นายสมชัยได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน หกสิบหก ใส่ความนายพิชิตชื่นบานภายหลังที่ทราบว่านายพิชิตได้รับแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีโดยนายพร้อมพงษ์กล่าวว่าที่ตนมายื่นฟ้องในวันนี้มาในฐานะผู้รับมอบอำนาจของนายพิชิตเพื่อยื่นฟ้องและดำเนินคดีกับนายสมชัยซึ่งก่อนยื่นฟ้องได้มีการหารือกันในประเด็นเกี่ยวกับการโพสต์และการให้สัมภาษณ์ของนายสมชัยแล้วเห็นว่าได้โพสต์เกี่ยวกับนายพิชิตหลายครั้งตั้งแต่ได้ทราบว่านายพิชิตมีรายชื่อจะได้รับการเสนอให้เป็นรัฐมนตรีซึ่งที่ผ่านมานายพิชิตเห็นว่าการวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นต่อบุคคลที่จะได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีถือเป็นเรื่องปกติแต่ภายหลังเมื่อนายพิชิตได้ขอถอนตัวทุกคนก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องเดิมในอดีตของนายพิชิตอีก มีเพียงนายสมชัยเท่านั้นที่ไม่ยอมหยุดโดยยังคงให้ข้อมูลต่อสังคมแบบผิดๆเหมือนแกล้งไม่เข้าใจข้อเท็จจริงทั้งที่นายสมชัยรู้ข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายในเรื่องที่นายพิชิตเคยถูกศาลมีคำสั่งลงโทษฐานละเมิดอำนาจศาลเป็นอย่างดีด้านนายโชคชัยอ่างแก้วทนายความได้สรุปประเด็นในคำฟ้องว่าสาระของคำฟ้องเป็นการชี้ให้เห็นว่าการที่นายพิชิตได้เคยถูกศาลฎีกามีคำสั่งลงโทษฐานละเมิดอำนาจศาลนั้นไม่ใช่เป็นการติดสินบนศาลตามที่นายสมชัยพยายามเชื่อมโยงให้สังคมเข้าใจโดยนายโชคชัยได้อธิบายว่าตามคำสั่งศาลฎีกาที่เศษ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ส่วน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ลงโทษจำคุกนายพิชิตฐานละเมิดอำนาจศาลนั้นข้อเท็จจริงเป็นยุติว่านายพิชิตซึ่งเป็นผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งมิใช่เป็นผู้นำถุงเงินไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ศาลแต่อย่างใดกรณีที่เจ้าหน้าที่ศาลคืนถุงเงินก็มิได้คืนให้แก่นายพิชิตแต่ศาลเห็นว่านายพิชิตทราบเรื่องดังกล่าวแล้วในภายหลังไม่สอบถามรายละเอียดที่เกิดขึ้นกับคนที่นำถุงเงินไปให้เพียงแต่ได้โทรศัพท์ไปขอโทษและปรับความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่หลังเกิดเหตุศาลจึงถือว่าเป็นการประพฤติตนไม่เรียบร้อยในบริเวณศาลและมีคำสั่งลงโทษฐานละเมิดอำนาจศาลมิได้วินิจฉัยว่านายพิชิตเป็นผู้ให้สินบนเจ้าหน้าที่ศาลแต่อย่างใดความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลกับความผิดฐานให้สินบนเจ้าพนักงานนั้นเป็นการบัญญัติไว้ในกฎหมายคนละฉบับและมีองค์ประกอบความผิดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง กล่าวคือความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สามสิบเอ็ด ถึงมาตรา สามสิบสาม และเป็นกฎหมายวิธีสบัญญัติซึ่งถือเป็นความแพ่งไม่ใช่คดีอาญาเป็นกรณีที่กฎหมายกำหนดให้อำนาจศาลในการกำหนดมาตรการเพื่อรักษาความเรียบร้อยในบริเวณศาลเท่านั้น ส่วนความผิดฐานให้สินบนเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่ง ร้อยสี่สิบสี่ นั้นเป็นความผิดทางอาญาที่กฎหมายกำหนดองค์ประกอบความผิดไว้โดยเฉพาะการดำเนินคดีอาญาก็ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาที่กำหนดให้มีการสอบสวนการฟ้องการพิพากษาการอุทธรณ์และฎีกาแต่ความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลเพียงศาลไต่สวนข้อเท็จจริงก็มีคำสั่งลงโทษได้เลยและเมื่อเหตุเกิดที่ศาลฎีกาจึงทำให้กรณีของนายพิชิตไม่มีโอกาสในการอุทธรณ์คำสั่งได้ซึ่งความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลนี้เคยมีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาและความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาว่าไม่ใช่ความผิดทางอาญาเมื่อนายพิชิตถูกจำคุกในความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลจึงไม่ใช่ความผิดทางอาญาเหตุนี้นายพิชิตจึงไม่มีลักษณะต้องห้ามในการสมัครสสหรือการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีโดยเมื่อการเลือกตั้งทั่วไปวันที่สามกรกฎาคมห้าสิบสี่นายพิชิตก็ได้รับเลือกเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อจนถึงมีการยุบสภาเมื่อวันที่เก้าธันวาคมห้าสิบหกซึ่งเรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามในการสมัครสสของนายพิชิต กรณีดังกล่าวกกต.ก็เคยได้วินิจฉัยไว้แล้วเช่นกันนายสมชัยได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กตนเองเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมหกสิบหกระบุชัดว่าคดีที่นายพิชิตถูกลงโทษฐานละเมิดอำนาจศาลมิใช่เป็นเรื่องของการให้สินบนโดยอ้างว่ามีอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกาส่งไลน์มาถึงตนและนายสมชัยยังได้นำเหตุผลที่อัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องนายพิชิตในคดีอาญาข้อหาให้สินบนมาลงบนเฟซบุ๊กด้วยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายทั้งสี่ประการดังที่กล่าวมาย่อมถือได้ว่านายสมชัยได้ทราบเรื่องราวเป็นอย่างดีว่าการที่นายพิชิตถูกศาลฎีกามีคำสั่งลงโทษฐานละเมิดอำนาจศาลนั้นมิใช่เป็นการลงโทษในคดีอาญาและมิใช่เป็นการติดสินบนหรือให้สินบนเจ้าหน้าที่ศาลแต่อย่างใด อีกทั้งนายสมชัยก็มีการศึกษาดีเป็นถึงอดีตกกต.ย่อมต้องใช้สติไตร่ตรองใคร่ครวญถึงสิ่งที่ตนเองจะพูดออกไปว่าจะมีผลกระทบต่อบุคคลอื่นอย่างไรเมื่อนายสมชัยได้กล่าวให้สัมภาษณ์โดยใช้คำว่าติดสินบนไปเชื่อมโยงกับคดีที่นายพิชิตถูกลงโทษฐานละเมิดอำนาจศาลทำให้คนทั่วไปเข้าใจว่านายพิชิตกระทำความผิดฐานให้สินบนเจ้าพนักงานซึ่งเป็นความผิดร้ายแรงจึงเห็นถึงเจตนาของนายสมชัยว่าต้องการกลั่นแกล้งใส่ความนายพิชิตให้เกิดความเสียหายจึงได้มีการขอเรียกค่าเสียหายจากนายสมชัยด้วยห้าสิบล้านบาท